เอาแล้วนะครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเกมสล็อตจากค่าย มันนี่พลัส เกมใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นเกมที่มาแรงเลยในตอนนี้นะครับ จะมีเกมอะไรที่สามารถถูกใจคนดูได้ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ อันดับที่ห้านะครับก็ตกเป็นของเกมเกมงานเลี้ยงไร้จนีนะครับ ใครเป็นสาวกของสาย combo หนักๆกัน ให้โตโคแน่นๆนะครับ บอกเลยนะครับว่าเกมนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน แถมเป็นเกมที่ combo ง่ายได้โตโคและก็จ่ายหนัก ใครเป็นสายโดดร่มเกม Battle Royale Ground นั้นก็ต้องตอบโจทย์อย่างแน่นอนเลยนะครับ ถ้าเราเข้าหน้า feature เมื่อไหร่ เมื่อเราได้ item ที่ตรงกับช่องกลางมันนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นตัว Y ทันแล้วก็ยิ่งได้ combo นะครับ เรานะครับก็จะได้ตัวโคนะครับแบบแน่นๆเนื้อเนื้อเลยนะครับ แถมจ่ายหนักจัดเต็ม ซื้อก็ได้นะครับ ไม่ซื้อก็ดีนะครับ แถมหนักเข้าหน้า feature ฟรีได้ด้วยนะครับ ต้องมาลองกันนะครับ เกม Battle Royale Ground ไม่มาเราขอบอกคำเดียวนะครับว่าพลาดจัดๆเลย ใครเป็นเกมแนวสาย combo เกม เกมน้ำเต้าปลาอันดับ สาม รับรองนะครับว่าต้องตอบโจทย์อย่างแน่นอน ได้ combo มากๆเรา เราก็ยิ่งได้ตัวโคตัวโคมแบบแน่นๆเลยนะครับ แถมเกมตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีโอกาสได้เต็มหน้า จ่ายเต็มหน้าแล้วก็ได้ตัวโคแบบแน่นๆ แบบนี้ได้ง่ายด้วยนะ เกมน้ำเต้าปูปลานะครับ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผม อันดับ สอง เกม Lucky Picker เป็นเกมที่มาแรงที่สุดณตอนนี้แล้วนะครับ เป็นเกมที่จ่ายหนัก แล้วก็ scatter นะครับ เป็นตัวจ่ายและถ้ามันตกช่อง สาม ช่อง สี่ เมื่อไหร่ หวังพึ่งแค่ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง มันมานะครับ แบบนี้นะครับ เราจะจ่ายแบบไม่หยุดไม่หย่อน ยิ่ง combo มาก ตัวโคก็ได้มากนะครับ บอกคำเดียวเลยนะครับ ว่าใครเป็นสายหัวหน้านะ scatter ตัว Y นะครับ เกมนี้ Lucky Picker มาแรงตอบโจทย์คนดูแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับผม อันดับที่ หนึ่ง ต้องยกให้เกม Speed Winner นะครับ เป็นเกมเกมน้องใหม่จากค่าย มันนี่พลัส เกมตัวนี้นะครับเรานะเราจะลุ้นรับตัวโคในหน้ากระดานเอานะครับ หวังพึ่ง combo หนักๆ แล้วก็หวังพึ่งตัวโคในหน้ากระดาน ยิ่งตัวโคได้มากก็ยิ่งคูณมากนะครับ เกม Speed Winner เป็นเกมน้องใหม่และแปลกดีจัดๆในย่านนี้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับ ห้า อันดับเกมสล็อตมาใหม่ แล้วก็เป็นเกมสล็อตแตกง่าย มาแรงในปี สองพันยี่สิบสอง มีเกมไหนที่ถูกใจคนดูบ้างหรือเปล่า ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมคนนี้แล้วก็ขอลาไปก่อน ฝากมันนี่พลัสถอนได้จริงถอนชัวร์ไม่จำกัดการถอนต่อวัน แอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง